รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สำหรับวันนี้ผมปิยะก็อยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับวันนี้มาติดตามผลในเรื่องของลูกค้าที่ใช้บานเย็นนะครับผมลูกค้าทุกท่านลองดูครับ อันนี้ทั้งสวนครับใช้บานเย็นหมดเลยวันนี้นะครับเคสพี่วิเชียรนะครับท่านได้โทรแจ้งให้มาลองมาดูผลผลิตที่ ท่านได้ใช้ตัวบานเย็นไปนะครับตอนนี้คือแกใช้ตัวเดียวเลย คือปรับสภาพดินอย่างเดียวนะครับโอ้มะละกอ อันนี้ผมว่าเป็นแม่พันธุ์มะละกอแน่นอนนะครับ แน่นมากเนี่ยฮะท่านครับแน่นมากเขียวมากเห็นไหมครับบางลูกเริ่มสุกแล้วเห็นไหม ทุกท่านดูครับเริ่มสุกแล้วบานเย็นโอ้ ท่านดูต้นแค่นี้ท่าน เราออกลูกขนาดนี้โอ้โหด้านในเหลืองมาก ผมการันตีได้เลยว่ามะละกอเนี่ยทั้งหมดเนี่ยต้องหวานแน่นอน เพราะว่าหลายๆเคสที่ผมไปสัมภาษณ์นะลูกค้าบอกว่าผลผลิตดีนะครับตามท้องตลาดต้องการเนี่ยพวกนี้ฮะเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยเกรด A เลยนะครับ เผลอๆส่งออกได้เลยนะครับนี่ดูกล้วย สุดยอดมากๆท่านครับเนี่ยใช้บานเย็นโอ้โหกีวีฮะ ผมว่าถ้าสุกนี่โอ้โห รวยแน่นอนเลยพี่วิเชียรรวยแน่ๆว่า นะครับโอ้โหดูต้น แตกหน่อออกผลเยอะมาก ขออนุญาตนั่งนะพี่นะ
ค่ะค่ะนั่งได้เลยค่ะ
ผมแอบไปดูสวนพี่มาโอ้โหแต่ผลผลิตมันเยอะมากมะละกอพี่
ค่ะ ค่ะ แต่ปรับสภาพดินเลยเนี่ยล้วนๆเลยปรับสภาพดินล้วนๆเลยค่ะ
โอ้โห บางต้นก็เริ่มเหลืองละ
ใช่
รสชาติเป็นไงพี่เคยกินไหม
หวานหวานมากเลย
เนาะ
นี่สุกตอนนั้นน่ะดกยิ่งกว่านี่เลยเนี่ย
อ๋อครับผม
ค่ะสุกเขาก็มาขอกันไป
ใช่ไหมอ๋อมีคนเข้ามาสวนตลอดเลยใช่มาดู
มาตลอดเลยจ้ะมาตลอด
ว่าใช้สารอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อนี่ไง
ค่ะ
เนี่ยใช่ไหมพี่
เนี่ยค่ะ
อ๋อ
นี่เนี่ยจากบานเย็นล้วนๆปรับ
อันนี้พี่ก็ใช้บานเย็นเหรอครับ
สภาพดินค่ะ เนี่ยค่ะ
นี่ครับโอ้เป็นตัวช่วยเห็นไหมครับผิวสีสวย
นี่ค่ะค่ะมา ค่ะ
เนี่ยโหเท่าไข่ไก่พี่ได้ไหม
ดีทั้งสองทางใช่ใช่เข้ากับไข่ไก่เลยนี่เหี่ยวใช่มันเหี่ยวเหี่ยวมากๆเลยแล้วมันก็แดงอย่างกล้วยอย่างเงี้ย
โอ้โห
แดงเหี่ยวอย่างมะเขือเทศจะตายไม่ตายพอเอาบานเย็นไปราดปรับสภาพดินฟื้นเลยอาทิตย์เดียวฟื้นเลย
อ๋อ โอ้โห
เรื่องจริงๆ
ครับผมแล้วมันคุ้มไหมพี่คุ้มไหม
ค่ะ คุ้มมาก
โอ้โหหนึ่งกล่องได้ตั้ง5
คุ้มมาก
ไร่นะคุ้มมาก
ใช่ใช่ใช่ เรา ตักเอาช้อนมาประมาณหน่อยเดียวแล้วเราก็ไปละลายคนให้เข้ากันแล้วเราก็ไปราด ใช้ขันตักเนี่ยราด
แค่นั้นเลยพี่
ทีละต้นละต้นใช่
โอ้ทำไมง่ายจัง
จะงามจริงอาทิตย์เดียวเนี่ยโหฟื้นเลยจากมะเขือเทศ
โอ้
คิดว่าตายไม่ตาย
โห
เนี่ยสุดยอดจริงๆปรับสภาพดินล้วนๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะจากผลผลิตบานเย็น จากที่ราดดินล้วนๆเลยค่ะ จากราดด้วย บานเย็นราดเข้าไปกับพื้นอย่างนี้เนี่ยค่ะเมื่อเช้าได้เก็บขายไปแล้ว เนี่ยจากเฉาเนี่ยราดจากไอ้บานเย็นเนี่ยราดไปดูเนี่ย ฟื้นเลย เขียวลูกใหญ่ เท่าไข่ไก่เลย